สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมพามาชมนะครับ สายสัญญาณนะครับผม สายสัญญาณในระบบเครื่องเสียงของเรานี่แหละครับอันนี้ก็คือจะเป็นงานที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ ก็มาชมงานกันก่อนแล้วกันนะครับ งานก็จะเป็น สาย นะครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวเมียนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับ ให้เราใส่เป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ ให้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ ยาวความยาว สอง เมตรนะครับ ก็มาดูรายละเอียดกันนะครับ หัวแจ็คที่เราใช้นะครับ เราใช้เป็นของลีดนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นของลีดนะครับ แล้วก็ใส่หมายเลขนะครับ number ให้ทุกเส้นนะครับ เพื่อความ สวยงามอันหนึ่งก็คือเพื่อความสวยงามครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือก็คือความสะดวกนะครับในการใช้งานนะครับ สายที่เราใช้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายของยี่ห้อ ซี เอ็ม นะครับ สายค่อนข้างดีเลยนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ ไม่หักไม่งอง่ายนะครับสำหรับสายรุ่น ของยี่ห้อ ซี เอ็ม นะครับ ถ้าเทียบกับ สายตามท้องตลาดทั่วๆไปที่อยู่ในเกรดหรือราคาเดียวกันนะครับ ตัวนี้จะดีกว่า นะครับผม โอเค แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะใส่เป็น หัว เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ หัว เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ นะครับ แล้วก็ number เราก็ใส่ให้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ สาย ความยาว สอง เมตรนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่เส้นละ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า หกสิบห้า บาทนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ สอบถามนะครับ แล้วก็ สั่งนะครับ สั่งทำตามสั่งได้เลยนะครับ อยากได้แบบไหน นะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ ทั้งสองฝั่งก็ได้นะครับ หรือว่าจะสั่งเป็น แจ็คโฟนทั้งสองฝั่ง หรือว่ายังไง อันนี้ก็คือมาปรึกษาเราได้นะครับ เรา รับนะครับทำสายสัญญาณนะครับ ตามที่ลูกค้าอยากได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มารีวิวให้ชมกันนะครับ อันนี้ว่างานก็คือเสร็จแล้วนะครับ ก็คือเตรียมจะส่งลูกค้านะครับ โอเคนะครับส่วน ก็ นี่ครับงานสวยๆเนียนๆนะครับ งานสวยๆนะครับ วันนี้ไม่ได้แกะด้านในให้ดูนะครับ พอดีมืออีกด้านหนึ่งถือกล้องถ่ายอยู่นะไม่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 สะดวกนะครับ ก็ เรื่องของการบากรีนะครับของเราก็ นะครับจุดเชื่อมต่อแน่นหนาแน่นอนนะครับสำหรับการใช้งานนะครับใช้กันยาวๆแน่นอนนะครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วกันนะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ พบกับ เราได้อีกนะครับ เดี๋ยวมี งานดีๆ งานสวยๆนะครับ สาระดีๆ เดี๋ยวจะพา มานำเสนอทุกท่านอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ก่อนที่จะลากันไปก็ ฝากเบอร์โทรนะครับสำหรับท่านที่ ไม่สะดวกโทรนะครับเออมาท่านที่ไม่สะดวกติดต่อทางคอมเมนต์หรือ Facebook นะครับ ก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก นะครับ หรือจะติดต่อทาง Facebook นะครับ ประพันธ์ ซาวด์สุรินทร์นะครับ ติดต่อทาง Facebook ประพันธ์ ซาวด์สุรินทร์นะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ